สวัสดีครับผม Gapzi ครับผม กลับมาอีกครั้งกับการทำไกด์ Fate Grand Order นะครับ วิธีการฟาร์ม Hunting Quest ครั้งที่ 9 ก็จริงๆตอนแรกว่าจะไม่ทำเพราะว่ามันเป็นด่านที่ฟาร์มค่อนข้างง่าย แต่ว่าเนื่องจากว่าเห็นหลายๆคนมาแชร์วิธีแล้วก็หาวิธีกันว่าทำยังไงดี ซึ่งผมก็ได้แชร์โพสต์ของเพจเนี่ยไปในกลุ่มของ Fate Grand Order Thailand Server Japan เนี่ยก็มีหลายคอมเมนต์นะครับมาแชร์กันว่าเอ้ยผมใช้วิธีฟาร์มแบบนี้ฟาร์มแบบนี้แบบนี้ ซึ่งผมก็รู้สึกว่างั้นผมขอแชร์ของผมบ้าง ซึ่งไปดูกันว่าทีมที่ผมใช้นั้นจะเป็นยังไง ทีมที่ผมใช้นะครับจะเป็น2 Castelia ทีม meta นะ2 Castelia 1 ดาวินชีและ1 เวเวอร์2ตัวหลังเป็นตัวเพิ่มบอลซึ่งแล้วแต่คนจะใส่ว่าจะใส่ยังไง โดย CE ที่ใส่จะเป็น CE เพิ่มเงินทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวดาวินชีผมจะใส่เป็นจอกดำนะครับ เป็นแบ็กเกล ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครมีดาวินชี NP1 สามารถทำ loop ด่านนี้ได้ แต่ต้องตีปิด damage ในบอสด่านสุดท้าย ซึ่งถ้าคุณมีตัวอย่างคิอาร่า NP2 นะครับ คุณทำได้ คุณสามารถทำได้ ทำ loop ด่านนี้3 turn ได้เช่นเดียวกันกับตัวดาวินชีผมลองมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้ง2ตัวเลย วิธีการเล่นนั้นคล้ายๆกัน ซึ่งถ้าทั้ง2ตัวใครมี NP1 นะครับ ให้เปลี่ยนเวเวอร์ ให้เปลี่ยนตัวเวเวอร์นะ เป็นคนอื่นโฮกุเดี่ยว เป็นตัวโฮกุเดี่ยวคนอื่นนะครับผม อย่างถ้าคุณมีตัวฟรี ตัวอีเวนต์อย่างกินโทกิ ก็เปลี่ยนเป็นกินโทกิได้จะดีมาก แล้วเปลี่ยนเป็น CE Kaleidoscope หรือว่า CE ปู่ ถามว่าเปลี่ยนเวเวอร์เป็นคนอื่นได้ไหม ผมแนะนำเป็นไลเนสละกัน ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นไลเนสได้ โอเค ไป
私の力が必要ならば全力で応答します。
อย่างที่ผมบอก stage แรกนะครับ เป็น1ตัว stage 2 3ตัว stage สุดท้าย1ตัว เลือด stage แรก 50,000 เราก็ buff เหมือนตอนเราฟาร์ม QP เลย ก็คือเท buff ให้ตัวดาวินชีลิลลี่ให้หมด
熱を帯びなさい。マルメアドワーズ、早掛けです。カルウェナ。早掛けです。カルウェナ。今のうちに準備を。戦う。メンテナンスは十分かな。
แล้วก็โฮกุไปเลยครับ
下がっているようないぞ。駆け抜けるは前人未到。未完の馬よ、輝ける轍を残せ。人生はとても楽しい。 Beautiful journey。
โอเค เราได้เกรดกลับมา 45 จาก skill 1 โอเค เราได้เกรดกลับมา 45 แล้วก็ผลจาก skill 1ทำให้เด้งเกรดมาที่ 65% นะครับ ก็ buff ให้เต็ม อย่าเพิ่งกด skill 3 นะ อย่าเพิ่งกด skill 3 นะ อันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็เท damage ไปครับ
さあ、あちらもどうぞ。駆け抜けるは前人未到。未完の馬よ、輝ける轍を残せ。ああ、人生はとても楽しい。 Beautiful journey。
โอเค เกรดเต็มพอดี ซึ่งสาเหตุที่เกรดเต็มเป็นเพราะ NP2 ด้วยนะ อย่าลืมเพราะ Overkill นะครับ ซึ่งมา stage สุดท้ายสังเกตว่าเลือดมอนเยอะมาก 354,000 เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าให้เก็บ skill 3 ไว้ เพราะจะมากดใน stage นี้
手はいくらでもあるのさ。
กด buff ดาบด้วยก็ได้ และถ้าไม่ชัวร์เรามีอาร์เทเรียอยู่ กดอาร์เทเรียไปเลย
あちらもどうぞ。
แบบนี้
あれはいつか見た終わりの星。どれほど遠く汚れても、私は星を探すのです。さあ、幕を開けて、アラウンドカリバーン。
เราจะได้ damage จากตัวโฮกุของอาร์เทเรียด้วย พร้อมกับ overcharge
君たちはあらゆる困難を乗り越える。その証左を今しましょ
Overcharge ของดาวินชีลิลี่คือการ buff art นะครับ ก่อนที่จะโฮกุเมื่อกี้มันจะเขาจะ buff art เธอจะ buff art ให้ตัวเองเนี่ยทำให้เราโฮกุแรงขึ้น เห็นไหม470,000 confirm ตายนะครับ รอบต่อไปผมจะลองเป็นตัวของตัวเคียร่านะครับ ตัวเคียร่า เคียร่าว่ายน้ำถามว่าเคียร่าว่ายน้ำด้วยไหม อันนี้ผมขอดูก่อนละกัน ผมไม่ชัวร์ว่าจะได้ไหมเหมือนกัน แต่ว่าถ้าทำได้ผมก็จะตัดมา ถ้าทำได้ผมก็จะตัดมาให้ดู ถ้าทำไม่ได้ผมก็จะข้ามไปนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าในคลิปมันมีหรือไม่มี เพราะว่าตอนนี้ผมถ่ายผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคียร่าว่ายน้ำจะไหวไหมนะครับผม โอเค แนะนำให้ NP2 เหมือนกัน อันนี้แนะนำให้ NP2 เหมือนกัน อันนี้คือสำหรับคนมี NP เยอะนะ โอเค ไป stage แรกครับทำคล้ายๆกับตัวดาวินชีเลย นั่นก็คือเท buff ให้เคียร่าให้หมด
う。
熱を帯びなさい。マルミアドワース。であれ。熱を帯びなさい。マルミアドワース。
เสร็จแล้วกด skill 3เลยไหมตอนนี้ ไม่กดก่อน ไม่กดก่อนละกัน skill 3มาดูกันนะว่าถ้าไม่กดจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะรีถ้ามันไม่พอนะครับ
修行のままようこそ、私の中。たまりませんわ。アミダ・アミディア、ヘブンズ・ホール。
ผมว่าน่าจะพอผมไม่รีแล้วกัน โอเคมาทีนี้ทำยังไงต่อ สลับเวเวอร์ครับเอาเวเวอร์มา กด skill 1ไปเลยนะ
そう
skill 3ด้วย เสร็จแล้ว buff เวเวอร์ให้เกรดเต็มแล้วก็โฮกุเลยครับ
それここにかけては再度の日取りでようこそ。私の中。たまりません。アミダ・アミディア、ヘブンズ・ホール。
ได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมชิงนิดนึงเกรดเต็ม เกรดเต็มแน่นอน ซึ่งนั่นเรา confirm แล้วว่า stage สุดท้ายเรามีโฮกุให้ใช้ แต่อย่างที่ผมบอกไปเลือดบอสมันเยอะเพราะฉะนั้นมี buff อะไรกดให้หมดเลย เอาชัวร์นะครับกดให้หมดไปเลย
内臓利権員。
ซึ่งบางคนถ้าใส่ command card แบบผมใส่ command code แบบผมเนี่ยที่เป็นดาวินชีเนี่ยให้กดตีไปก่อนนะ
いただきします。
เอาชัวร์ไปเลยนะครับไม่ต้องไปแบบ
こうです。
โชว์กั๊กโชว์ RNG โชว์เทพอะไรถ้ามันขึ้นมากดไปเลยนะครับเราเอาชัวร์เอาผ่านดีกว่า
渦を巻くのは万色有形、上部五内の快楽天。さあ、蓮の花にお帰りなさい。ああ、私が広がっていく。
เห็นไหมนี่ขนาด
このように。
NP2 นะ NP2 กด buff ก่อนแล้วด้วย เลือดยังเหลือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเคียร่าฟาร์มได้แต่ต้อง พึ่งหน้าการ์ดนิดนึง โอเค2ตัวฟาร์มได้ เราไปดูทีมต่อไปกันว่าฟาร์มได้ไหม โอเค มาที่ทีมต่อไป ทีมต่อไปผมจะจัดทีมตามนี้นะครับแล้วก็ชุดสลับเหมือนเดิมเอาชัวร์เลย ตัวดาวินชี NP 2 ซึ่งถ้าใครไม่มีผมจะลองเป็น Odysseus ให้ Odysseus ผม NP 1 นะครับ โอเค ซึ่ง damage ตัว Odysseus กับตัวดาวินชี NP 1 ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ถ้าดาวินชี NP 1 ทำไหว ตัว Odysseus ผมก็มองว่าน่าจะไหว มาครับ มาที่ stage แรก เราเจอปุ๊บ เท buff คุณกินก่อนเลย ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ แล้วก็โฮกุไป ตายแน่นอน มันตายอยู่แล้วล่ะ เสร็จทีนี้พอมา stage 2ด่านที่ 2 เราจะสลับครับ เอาคุณกินออก ซึ่งถามว่าสลับจำเป็นต้องสลับเอาคุณกินออกไหม ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเรากด buff อาร์เทเรียก่อน แต่ผมจะให้มาดูชัวร์ๆเลยว่า ถ้าใช้แค่โอดิเซอุสเป็น damage หลักตัวเดียวหลังจาก stage 2มันจะเป็นยังไง เพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันโอเค โฮกุ ไปโลด ไม่ Brave Chain นะ ผมจะไม่ทำ Art Brave Chain Art Chain ผมจะไม่ทำนะ ผมจะไปทำใน stage สุดท้ายทีเดียวเลย ซึ่งเวลาฟาร์มจริงๆนั้นไม่ต้องถือทิฐิอย่างนี้ก็ได้นะครับ เรากด Art Brave Chain ได้เราก็กดไปเลยเถอะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเอาชัวร์นะครับ แต่นี่ก็คือผมกดในกรณีที่การ์ดมันไม่ขึ้นนะ ถ้าการ์ดมันขึ้นไม่สวย แล้วก็ buff แล้วก็ buff ไป เท buff ให้หมดครับ แล้วก็ยิง
アイギス接続。トロイアイポ
สังเกตว่าเลือดมอนเหลือนะ เพราะฉะนั้น ใครที่จะใช้โอดี้ฟาร์มก็ดูไว้นะครับ เลือดมอนมันเหลือ ผมขออนุญาตเคลียร์มอนก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวไปดูทีมต่อไปกันว่าฟาร์มไหวไหม ทีนี้มาทีมต่อไป สังเกตว่าแทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยแต่ว่าเปลี่ยน CE ของคุณกินเป็นคาร์โดสโคปที่ ปลด limit แล้ว ตัวโอดี้ใช้เป็นดาวินชีก็ได้ ใช้เป็น คีอาร่าก็ได้ นะครับ แต่ผมใช้โอดี้ให้ดูเพราะโอดี้ผม NP1 อันนี้คือใช้ในกรณีที่คุณ NP1 นะ ในกรณีที่ตัวดาวินชีกับตัวคีอาร่า NP1 ผมจะใช้ทีมนี้ โอเค ไปดูกัน ว่าฟาร์มยังไง มา stage แรกครับ เราใช้ เฮียแกจัดไป โฮกุโรด
あ、誇りにかけて。
จริงๆ ถ้าเอาชัวร์กด buff โอดี้ก่อนแล้วโฮกุก็ได้นะ เพราะว่า buff โอดี้เนี่ยเพิ่มทั้ง R ทั้ง Quick นะครับ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะแตกแน่นอน เพราะว่า CE ผมมาเลเวล100เลย ซึ่งไม่รู้เกี่ยวไหม มาที่ stage 2อันนี้เป็นปัญหาแล้ว เพราะว่าเห็นโนบุตัวนี้ไหมครับ เลือดมันเยอะมาก เราจะให้โอดี้
運命
เราจะเท buff ให้โอดี้เหมือนเดิม
熱を帯びなさい。マルミアドは早掛けですよ。カルウェ
ซึ่งครั้งที่แล้วจำได้ไหมว่าเราสลับให้อาร์เทเรีย ไปที่ position ของตัวกินโทกิ แต่ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนครับ สลับอาร์เทเรียมาใน position ของตัวอาร์เทเรียนั่นก็คือตัวกลางที่ผมตั้งไว้นะ คือตัวกลาง แล้วเราก็ buff เหมือนเดิม buff ให้โอดี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไป buff ให้คุณกินนะ เพราะว่า buff ให้คุณกิน buff อาร์ตให้คุณกินก็ไม่มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกด buff ตัวเองด้วย อ่ะผม ไม่ให้กวินโดนตีแล้วกัน โอเคป่ะ ลุย
やります。
やるぞ、木馬。定めの化身、蹂躙の語源、全て一撃で終わらせよう。トロイア・イポス。
โอเค ผ่านไปได้ ทีนี้มา stage สุดท้ายครับ มีเติมเกจคุณกินกด มีเติมเกจโอดี้กด แล้ว กด buff ดาบนะครับ เสร็จทีนี้ ก็เทไปเลยเหมือนเดิม ผมแนะนำให้เอาโอดี้นำก่อนนะ ถ้าคุณเป็นโอดี้ แต่ถ้าเป็นดาวินชีเนี่ย ก็เอาอาจจะเอาดาวินชีนำก่อน แล้วแต่ ว่าคุณจะเอาอย่างไหนนำก่อน แต่ผมเอาชัวร์ เพราะว่าโฮกุคุณกินมันแรงนะครับ เอาไว้ใบที่2มันน่าจะดี มันเอาไว้ใบที่2มันน่าจะดีกว่า
行動角の声で発信。
พอดีผมเป็นร้อนในนะ มันเลยพูดแบบแปลกๆนิดนึง โฮกุ2ใบ confirm ฟาร์ม อันนี้วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ผมเจอมาในคอมเมนต์ของกลุ่ม Fate Grand Order Japan นะครับ ผมก็ขอบคุณด้วยที่เอาวิธีนี้มาแชร์กัน เอาไว้สำหรับคนที่ NP ตัวละครไม่เยอะ นะครับ ของก็ ค่อนข้างจะโอเค เสร็จทีนี้ เรามาลองทีมสุดท้ายกัน ทีมที่ผมบอกนั่นก็คือทีมของ คิอาร่าว่ายน้ำ มาดูกันว่าคิอาร่าว่ายน้ำจะฟาร์มรอดไหมนะจ๊ะ จริงๆอยากลองหรือจะลองตัวนี้ดี ก็ได้นะ อันนี้ก็ได้นะผมไม่มีปัญหานะ ลองได้ เราอยากลองไหม ผมลองแล้วกัน ผมจะลองให้ดูเยอะที่สุดเท่าที่จะลองได้แล้วกันนะ ซึ่งวิธีเล่นก็จะเล่นเหมือนเดิม คือสลับอาร์เทเลียมาใน position ของอาร์เทเลีย แล้วเติมเกจเล่นคล้ายโอดี้เมื่อกี้ ไป มา เริ่มต้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ยิงโลด ไป อัดหน้ามันคุณกิน 140,000โอเค เสร็จทีนี้ ผมจะเอาชัวร์ ว่าให้ผ่านด่านนี้แน่ๆ ผมจะกด buff 3เลยนะครับ skill 3ของตัวมูซาชิผมกดเลยนะ เมื่อกี้มี Discord ผมเองไม่ต้องตกใจ นะครับ Discord ผมเองเหมือนกันไม่ต้องตกใจ เราก็ buff เหมือนเดิมครับ เราเท buff ให้ตัวมูซาชินะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกรดจะพอไหม แต่ก็ภาวนาให้เกรดมันพอ Discord ผมเองครับ ไม่ต้องตกใจ โอเค กูออก Discord ก็ได้ โอเค มา ผมบอก Discord ละ โอเค ไป มาดูกัน ผมเอาชัวร์ ผมจะกด Art Brave Chain เลยละกัน ซึ่งถ้ามูซาชิตีนั่นหมายความว่าฟาร์มไม่รอดนะ
険圧にて海を断つ。櫓のごときクジラ丸大入道ご決断。いざ魔剣破り受けたま
ได้ยินเสียงไหมฟิงเมื่อกี้เกตเต็ม มูซาชิไม่ต้องตีเพิ่ม นั่นมีโอกาสที่เราจะฟาร์มรอดนะครับ stage 3เหมือนเดิมเลย คุณกินใส่ไป แล้วก็ here we go ครับ ลุย
兵法無尽お見せヒュー。
ฟาร์มได้ ซึ่งถ้าเป็นตัวอื่นผมก็ว่าน่าจะฟาร์มไหวเหมือนกัน ของมันค่อนข้างดีนะวันนี้ เพราะว่าเป็นหัวใจ ผมว่าหลายคนน่าจะขาดเลยแหละ โอเค จะกดแอปฟาร์มให้เลย กดแอปให้ดูว่าฟาร์มกันเป็นยังไง ซึ่งเพราะว่าผมอยากได้หิน Caster ด้วยนะครับ โอเค ทิปต่อไป เคียร่าว่ายน้ำ จริงๆ อยากลองแบบ double อาร์เทเรีย อย่างนี้ ไม่มี ใช้แค่ตั้งแต่เวเวอร์ ถึงอาร์เทเรีย ถามว่าไหวไหม ผมว่าน่าจะไหว เพราะฉะนั้นเราไม่ลองให้ดูแล้วกัน โอเค เรามาสรุปกัน สรุปทีมที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดก็คือทีมแบบนี้ ทีมแบบนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ ไม่ว่าคุณจะ อันนี้คือในกรณีที่คุณเป็นตัวละคร NP1 นะ ผมเปลี่ยนเป็นตัวละคร NP1 ให้ดู อ่ะ เป็นมูซาชิเลย ถ้าคุณมีมูซาชิ ถ้าคุณจะใช้มูซาชิ ใช้โอดิซิอุส ใช้ตัวของดาวินชีที่ NP1 เคียร่า NP1 หรือเคียร่าว่ายน้ำที่ NP ไม่ถึง 5 ผมแนะนำให้เซตทีมนี้ไปเลยนะครับ โดยการใช้ 4 ตัวหน้าอย่างเดียวนะครับ ใช้แค่ 4 ตัวหน้า ใช้ตัวกินโทกิ double แคสเซเรียที่อยู่ตำแหน่งที่ 2 กับ 4 แล้วก็ตำแหน่งของตัวมูซาชิในตำแหน่งที่ 3 ของผมที่ผมจัดไว้ ก็ทีมนี้ถ้าคุณเป็น NP1 นะครับ ตัว damage ที่ตัวสุดท้ายตัวนี้เป็น NP1 ฟาร์มได้ ถ้าคุณไม่มีคุณกิน ก็ใช้ความพยายามแล้วกัน <laughs> โอเค ซึ่งถ้าคุณมีตัวดาวินชีโลลิ NP2 มีดาวินชี NP2 ใช้ทีมแบบนี้นะครับ ใช้ 4 ตัวนี้ ใช้ 4 ตัวนี้ ใช้ double แคสเซเรียใช้ ตัวดาวินชีใช้เวเวอร์นะครับ สลับเติมเกจเหมือนที่ผมทำให้ดู ถ้าแม่ชี NP3 ถ้าแม่ชีร่างหลัก NP3 ผมว่าไหว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อแล้ว ซึ่ง อาจจะมี stream ให้ดูก็ตามดูในเพจในช่อง YouTube แล้วกัน แล้วก็สุดท้ายนี้ผมเพิ่งเขียนรีวิวคลิปใหม่เสร็จนะครับอนิเมะเขียนรีวิวอนิเมะเรื่องใหม่เสร็จก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับใครที่ตามแค่เฟซนะครับ ช่องผมรีวิวทั้งอนิเมะแล้วก็จัด list อนิเมะแนะนำอนิเมะแบบอยากหาเรื่องนี้เรื่องนั้นไปดูก็ลองหาคลิปดูนะครับคลิปเก่าๆ แล้วก็มี stream เกมด้วยยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะ Gapzi List นะครับ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook เลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ทั้ง 2 ช่องทาง สำหรับคลิปนี้สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย